อาศัยว่ากินน้ำแกงนั่นแหละ เออเนาะ จริงๆแล้วอยากมากินน้ำแกงนั่นแหละเราไม่ได้นั่นหรอกที่จริง ๆ แล้วอะนะครับ เมื่อกี้เราตัวใหญ่มา วันนั้นก็ไปซื้อตัวใหญ่ ก็ซื้อนั่นแหละนะถุงนั่นแหละ ถุงละ100นั่นแหละ ถุงนี่แหละ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่พอแกะมาช่วงหน้านี้มันเป็นหอย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันหอยข้างขึ้นข้างแรมหอยช่วงนี้ไม่ค่อยโตหรอก นะฮะ หอยช่วงนี้ไม่ค่อยโตนะครับ ไม่เหมือนหน้าร้อนอ่ะหน้าร้อนอ่ะ นะฮะ หน้าร้อนหน้าร้อนตัว แน่นเลยนะ ฮะเนื้อก็เต็ม เนื้อก็เต็มฝักอ่ะเออเต็มตัว นะครับ เนื้อก็เต็มตัว แต่เขาว่าหน้าหนาวก็ยังว่าอย่างป้าเขาถามอย่างคุณป้าก็ถามเมื่อกี้ว่าไปถึงไหนนั่นแหละ ก็กลัวหอยตายนะครับถึงจะเป็นหน้านี้ก็ หอยหน้านี้ไม่ใหญ่หรอกนะฮะ ตัวละ ถึงตัวใหญ่ก็จริงนะฮะตัวใหญ่ก็จริงแต่ว่าเนื้อนะครับ เนื้อหอยนะไม่ใหญ่หรอก นะฮะผมลองแล้วนะฮะ ไม่เหมือนหน้าร้อนนะหน้าร้อนนะตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กก็จริงแต่ว่าเนื้อเขาโอ้โหเนื้อก็เต็มเลยนะฮะเนื้อก็เต็ม เต็มฝักอ่ะเออนั่นแหละ เต็มตัวนะฮะหน้านี้ยังไงก็ยังไงก็ไปเต็มตัวนะครับ ไม่รู้เป็นยังไง นะเห็นคนเฒ่าก็เห็นคนเขาบอกกันว่าก็บอกมันเป็นข้างขึ้นข้างแรมเราก็นึกมันเกี่ยวกันนี่เหรอ หรือน่าจะเกี่ยวมั้งเนาะนะฮะเราก็ไม่รู้ด้วย ซดน้ำแกงเอานั่นแหละนะฮะ นะครับ ใส่พริกแกงนะครับใส่พริกแกงนะครับ วันนี้ป้าก็ไม่มีหอยคลาง ที่วันก่อนดูนะโอ้ยเนี่ยนะดูเดี๋ยวป้านี่ให้เดี๋ยวป้าเดี๋ยวป้าลดให้นะเออเดี๋ยวป้าลดให้หอยคลาง เราบอกผมไม่เคยนะผมไม่เคยนะครับไม่รู้จักด้วยก็บอกอร่อยนะอร่อยนะว่ะนะ คุณป้าก็คุยสนุกนะครับเนี่ยคุณป้าคนนี้แหละนะครับคุยสนุกคุยสนุกนะ ต้องคุ้นเคยแกนะคุ้นเคยแกป้า คุณป้าเขาสนุกนะครับเขาเป็นคน คุยสนุกกันแหละนะครับ นี่ดีนะเจอคุณป้าคนนี้ถ้าไปเจอคุณป้าอีกคนนึงนะฮะ อีกคนนึงอ่ะขายหอยเหมือนกัน โอ้ยคุยสนุกกว่านี้อีก นั่นเราเขาจะกระจอก็คุณป้าก็ช่างคุยอ่ะ คุยจนเราหลงอ่ะ <laughs> หลงซื้อ <laughs> เออใช้ได้เลยคุณ ไปหาซื้อพริกแกงอย่างเงี้ย เอาไปผัดพริกแกงนะครับ ผัดพริกแกงใส่โหระพา เอาคุณป้าเขาไม่ได้เอาโหระพาให้เรานี่นะ เออแล้ว
คิดอยู่
เอาแต่หอยมาให้ คุณป้าลืมมันลืมสงสัยไม่มีอ่ะ ตอนนี้โหระพาก็แพงเลยนะตอนนี้ผักหญ้าแพงนะจ๊ะนะฮะ ผักหญ้า